สวัสดีค่ะได้เวลาแจกข่าวยิ้มจิ้มกดไลค์กับกะละแมและเก็บตกกันแล้วนะคะ ข่าวแรกวันนี้โอ้โหคุณคะเพลงขอใจแลกเบอร์โทรแม้ตอนนี้มันช่างฮิตเหลือเกิน แม้กระทั่งเด็กบางมดยังจัดให้ขนาดนี้ค่ะ เต้นกันขนาดนี้น้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี เต้นหมู่โปรโมทงาน Creative Media ของมหาวิทยาลัย แล้วไปโพสต์ลง YouTube คนดูถล่มทลายค่ะ เอ้า
กำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้
อุ้ยตายแล้วฉันก็ฉันจะไปอยู่บางมดได้นะคะ อุ้ยมันเหลือเกินเพลงนี้อ่ะคำถามวันนี้ตาไวได้นะคะ ถามสั้นๆว่าข่าวแดนซ์หมู่เนี่ยเด็กบางมด มีนักศึกษาหญิงแจมด้วย กี่นางอุ้ยตายใบ้ว่าเจ็ดนางขึ้นไป โอ้โห ใครจะนับทันเนี่ยต่อกันมานะคะหมดเวลาของกาละแมและเก็บตกแล้วลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
หนึ่งสองสาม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 เมื่อไรจะนับให้มาถึงสี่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 
เจ้าของคลิปรับรางวัลด้วยค่ะ
รู้ไว้นะ
เก็บตกจบแล้วค่ะ บ๊ายบาย